สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเอ้า เดี๋ยวนะ ติดแล้วเนี่ย โอเค เอาใหม่ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิปข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ แบบที่ฟังตาม ลัคนาราศีนะคะ หรือว่าดาวจันทร์ ใครที่รู้ดาวศุกร์อะฟังดาวจันทร์กับดาวศุกร์ได้นะ มันอาจจะแม่นมากกว่าอะไรเงี้ย ก็ลองดูได้นะคะ แล้วก็ใครที่สนใจดูดวงก็ติดต่อมาได้ที่ LINE @materialgirlstarot นะคะ เริ่มเลยกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มังกรนะคะ มังกรคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างในวันนี้นะคะ เขาอยากบอกคุณว่า คือโชคชะตานำพาให้เรามาเจอกัน แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกทำให้เราไม่เข้าใจกัน หรือว่าทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะเข้ากันไม่ได้ไปกันไม่รอดอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกเอ๊ะ อาจจะอยาก ขอเวลา ขอให้การห่างกันนี้ มันทำให้เราได้คิดให้เธอได้คิดว่าเราควรที่จะไปต่อกันไหม หรือเราควรที่จะหยุดแค่นี้อะไรประมาณเนี้ย เขายังอยากบอกคุณอีกว่า เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถเป็นคนที่คุณต้องการได้ เขาไม่สามารถเป็นแบบที่คุณคาดหวังให้เขาเป็นได้ มันเหนื่อย มันอึดอัด แล้วมันก็รู้สึกว่า บางทีคุณอาจจะมองหา สิ่งที่คุณต้องการในตัวเขาแต่มันไม่มีอ่ะ ดังนั้นอ่ะมันง่ายกว่าหรือเปล่า ถ้าคุณจะต้องไปแบบ คุยหรือไปหาคนอื่น ไปคุยกับคนอื่น คุณจะได้เจอคนที่ใช่มากกว่าอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ยังอยากบอกอีกว่า ถ้า ยังอยากที่จะไปกันต่อจริงๆกับเขาอ่ะ ให้โอกาสเขาแล้วก็อดทนกับเขาได้ไหม ให้เขาได้ปรับตัวได้เปลี่ยนตัวเอง ได้ลองพยายามปรับตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นหรือเป็นคนในแบบที่คุณต้องการในแบบที่คุณชอบอะไรเงี้ย แล้วก็เขายังอยากบอกอีกว่า เขาเห็นอนาคตร่วมกันกับคุณนะ ในแบบที่มันเป็น ในเชิงระยะยาว อยู่ด้วยกันแบบยาวๆอะไรเงี้ย แต่ว่า คุณอาจจะต้องแบบกดดันเขาน้อยลงหน่อยได้ไหม แล้วก็อดทนกับเขาแทน ก็บอกว่าต้องการแบบนี้ ต้องการให้เขาเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้ ปรับเรื่องนี้ได้ไหม แล้วก็ให้เวลาเขาได้ปรับได้เปลี่ยนตัวเอง คนเราไม่สามารถเปลี่ยนได้ภายในวันเดียวอะไรเงี้ย แล้วเขาก็รู้สึกว่าในระยะยาวอ่ะ เราก็น่าจะอยู่ด้วยกันได้นะอะไรเงี้ยค่ะ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ หรือว่าดาวจันทร์กุมนะคะ กุมคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างในวันนี้ตอนนี้นะคะ เขาอยากบอก กับคุณว่า เขาพยายามนะ ไม่ใช่ไม่พยายาม พยายามหลายครั้งมากที่จะต่อให้ติด พยายามที่จะสนิท พยายามจะคุยกับคุณ พยายามเปิดใจให้ พยายามปรับอะไรอย่างเงี้ย แต่ มันดูแล้วมันยังไม่ใช่อะมันไม่ใช่ตอนนี้อะไรเงี้ยแล้วมันก็ ดูเข้ากันไม่ได้จังหวะก็ไม่ใช่นิสัยก็อาจจะยังไม่ใช่เวลานี้ไม่ใช่ช่วงวัยนี้หรือไม่ใช่ ปัจจุบันนี้ตอนนี้อะไรเงี้ยมันดู on on off off ตัวเขาเองก็รู้นะว่าเป็นอย่างนั้นแล้วถ้าเขาทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นไม่ต้องแปลกใจเพราะเขาก็รู้สึกงั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเขาอยากบอกอีกว่าเขากลัวการที่จะตอบตกลงมี commitment หรือการแบบ ขอเป็นแฟนหรือการตกลงแต่งงานอะไรเงี้ย มัน เขาไม่แน่ใจและไม่มั่นใจว่าจะนำพาความสัมพันธ์นี้ไปรอดหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไม่อยากตัวเขาไม่อยากเสียใจแล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะทำให้คุณเสียใจอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเขาอยากบอกอีกว่า คุณน่ะ มีอะไรหลายอย่างดีกว่าเขาแล้วก็ คิดได้มากกว่าเขาควบคุมอารมณ์เก่งกว่าเขาแล้วก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาไม่เหมาะกับคุณนะเขาไม่ดีพอเป็นความรู้สึกเนี้ย นั่นแหละก็เนี่ยแล้วประโยคไพ่ใบสุดท้ายก็บอกว่า this is the end เขาก็บอกว่าเนี่ย มันอาจจะถึงเวลาแล้วนะที่เราอาจจะต้องหยุดวงจรนี้แยกย้ายกันไปเติบโตแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยแล้วถ้าวันนึงมันยังมี chemistry มันยังมีความรู้สึกว่าเคมีตรงกันยังอยากคุยกันก็เดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันใหม่แต่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขายังไม่ใช่สำหรับคุณอะไรเงี้ยแล้วคุณไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่า เขารู้สึกว่าคุณก็ยังไม่ได้เหมาะกับ ชีวิตเขาตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มีนนะคะ คนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างในวันนี้ตอนนี้ เขาอยากบอกว่าเขาอยากทำให้ทุกอย่างมัน work นะระหว่างคุณกับเขาอ่ะไม่ได้อยากยอมแพ้ไม่ได้อยาก give up อยากที่จะแบบ work things out together ก็คืออยากให้อยู่ด้วยกันอยากแก้ไขอะไรที่มันเข้ากันไม่ได้อะไรมันผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยเขายังอยากพยายาม แล้วเขาก็ไม่ได้อยากให้คุณยอมแพ้เพราะเขาไม่อยากยอมแพ้ แล้วก็ เขาอยากบอกอีกว่าในความสัมพันธ์มันไม่ใช่มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่ไม่ใช่เรื่องของคนสองคนนะคิดออกปะมันยังมีเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้องมีเรื่องครอบครัวมีเรื่องภาระส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นน่ะ ถ้าจะไปต่อด้วยกันก็ต้องปรับไปด้วยกันในเรื่องหลายๆเรื่องในหลายๆทุกปัจจัยต้องคุยกันต้องเปิดใจอะไรประมาณนี้แล้วก็ต้องปรับตัวเอง แล้วก็เขาอยากบอกว่าเวลาที่คุณไม่อยู่ในชีวิตเขาอาจจะหมายถึงว่าเวลาเราไม่ได้เจอกันหรือเวลาที่ เขาไปต่างประเทศหรือคุณไปต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยเวลาที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะเขารู้สึกว่ามันเหงา เมื่อก่อนไม่เคยรู้สึกอย่างนี้เลยแต่พอชีวิตมีคุณแล้วเขา เคยชินเขาคุ้นชินกับการมีคุณในชีวิตอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่ามันเหงามันเงียบเหงานะก็ อยู่ด้วยกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีกันแล้วมันก็รู้สึกแบบ มันดูเหงาแปลกๆมันโดดเดี่ยวอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ เขารู้ว่าเขาไม่ใช่คนที่ดีที่สุดแต่เขาพยายามจะเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วในหลายๆครั้งเขารู้สึกน้อยใจในตัวเองอะน้อยใจในตัวเองที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วเขารู้สึกว่า เขายังเป็นคนที่ไม่ดีพอสำหรับคุณแล้วเขาก็ยังหลายๆครั้งเขามีความรู้สึกว่าคุณควรที่จะได้เจอคนที่ดีกว่าเขาเนาะอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ได้อยากที่จะปล่อยคุณไปนะเขารู้สึกแบบนี้แล้วเขาก็กลับไปที่ประโยคแรกอะที่บอกว่า เราควรพยายามจะแก้ไขทุกอย่างไปด้วยกันพยายามปรับเป็นคนที่ดีขึ้นไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เมษนะคะ ก็เมษคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างในวันนี้ตอนนี้นะคะเขาอยากบอกว่า เขาขอโทษ มันเป็นประโยคขอโทษที่ประชดปะเนี่ย <laughs> บางคนเขาขอโทษแบบประชดประชดอะแบบจิกกัดแบบประชด I'm sorry อะไรเงี้ยแบบขอโทษอะไรเงี้ย เขาอยากขอโทษนะคะอันแรกอันที่สอง เขาอยากบอกว่า ตัวเขาเองอะเขาก็ยังไม่รู้เลยว่า หลายๆครั้งที่เขาพูดหรือที่เขาทำอะไรไปอะเขาต้องการอะไรบางทีเขากวนประสาทคุณเขากวนโมโหคุณทำให้ทะเลาะกันหรืออะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาทำนิสัยอย่างนั้นทำไมแต่มันติดเป็นนิสัยแล้วเขาก็ทำไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบ ขอโทษอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันจะดำเนินไปแบบที่ แบบ ยาวนานนั่นแหละแต่บางครั้งอะ เขาอยากบอกว่า ความ ถ้าเราห่างกันหรือเราต้องอยู่ไกลกันหรือ long distance relationship อะไรเงี้ยเขารู้สึกว่ามันจะช่วยให้เราคิดถึงกันมากขึ้นผูกพันกันมากขึ้นเพราะมันอยู่ไกลอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ตัวเขาอะ เคยคิดว่าการที่เราไม่ได้เจอกันทุกวันมันก็คงเป็นเรื่องที่โอเคที่ดีอยู่ได้อะไรเงี้ยชินกับการเป็นโสดหรือการอยู่คนเดียว แต่พอเอาเข้าจริงเขากลับรู้สึกว่า เขาไม่น่าพูดแบบนั้นเลยเขาไม่น่าทำแบบนั้นเขาไม่น่าตัดสินใจอะไรบางอย่างแบบนั้นเลยแล้วทำให้คุณกับเขาอะ ต้องห่างกันหรือว่าอยู่ไกลกันอะไรเงี้ยเพราะเอาจริงๆเขาอยากอยู่ใกล้กับคุณอยากอยู่กับคุณมากกว่าแล้วก็บางคำพูดอะเวลาเขาพูดอะไรไปโดยที่ไม่คิดหรือพูดไปทำไมก็ยังไม่รู้เลยแต่เขาพูดไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาอยากจะเอาคำพูดเหล่านั้นอะกลับมาแบบไม่น่าพูดเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกอยากพูดกับคุณในวันนี้ตอนนี้ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พฤษภนะคะพฤษภคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างในวันนี้ตอนนี้ เขาอยากบอกว่าระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันเข้ากันได้มากๆเลยเราเป็นคู่กันแน่ๆเลยแล้วก็ มันเข้ากันได้ทุกเรื่องอ่ะเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวเรื่องแบบ หน้าที่การงานเรื่องการตัดสินใจการมองโลกชีวิตทัศนคติหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าเราสองคนเข้ากันได้แล้วเขายังอยากบอกอีกว่าการทะเลาะกันอ่ะ มันคือสิ่งที่ทำให้เราสองคนเข้าใจกันมากขึ้นนะมันไม่ใช่การทะเลาะเพื่อแยกทางอะไรเงี้ยแล้วก็เขาอยากบอกว่ามันยังมีหลายๆเรื่องที่เราต้องปรับ เรื่องของเวลาโกรธเราจะคุยกันยังไงเวลาเราทะเลาะกันมีปัญหาเราจะแก้ปัญหายังไงอะไรเงี้ยก็คือเขาบอกว่าเนี่ยเขาอะอยากที่จะปรับเรื่องนี้ไปพร้อมๆกับคุณแล้วเราก็เลี่ยงไม่ได้ถ้าเราจะอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยกันมันต้องมีการทะเลาะกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยและเขายังอยากบอกอีกว่า เขารักคุณนะ I love you อะไรเงี้ยเขารักคุณแล้วก็ อยากให้จับมือกันผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ แบบเวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็อยากจะให้เราผ่านไปด้วยกันได้อะไรประมาณนี้แล้วก็เขายังอยากบอกอีกว่า คุณน่ะทำให้เขารู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เขาแบบ พูดจาดีขึ้นนิสัยดีขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยคุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาอยากเป็นคนดีอ่ะอยากดีขึ้นเพื่อคุณอะไรเงี้ยเพื่อเราอะไรเงี้ย ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มิถุนนะคะมิถุน ก็มิถุนคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างในวันนี้ตอนนี้นะคะ มิถุนเขาอยากบอกคุณว่าคุณคือคนที่เขา ใฝ่ฝันมาตลอดว่าจะได้เจอได้มี relationship ได้พูดคุยด้วยอะไรเงี้ยเป็นคนในฝันเป็นนายในฝันนางในฝันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เขาอยากบอกอีกว่าเขาแอบสืบแอบส่องเรื่องราวของคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะโดยเฉพาะบนสื่อโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยหรือจากคนที่รู้จักร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาอยากบอกอีกว่าหลายๆครั้งที่เขา คุยด้วยแล้วบางครั้งเขาก็ไม่ได้คุยไม่ได้ตอบข้อความไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาค่อนข้างยุ่งแล้วมันมีหลายเรื่องที่ก็เครียดด้วยในตอนนี้แล้วมันยังแก้ปัญหาไม่ได้อะไรเงี้ยบางทีก็อย่าถือสาเลยนะอะไรเงี้ยอย่าโกรธเลยเพราะเขาเองก็ เขายังจัดการตัวชีวิตตัวเองได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่เขาสนใจคุณจริงๆแล้วก็ คุณน่ะอยู่ในห้วงคำหนึ่ง <laughs> คุณอยู่ในห้วงความคิดเขาคิดถึงคุณตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เคยลืมคุณเลยแต่ว่าบางทีมันไม่ได้คุยอ่ะมันมีเรื่องอะไรที่ต้องทำต้องสนใจต้องแบบไปโฟกัสอะไรเงี้ยค่ะ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กรกฎนะคะกรกฎคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างในวันนี้ตอนนี้ เขาอยากบอกว่า มีปัจจัยที่3ที่ เป็นบุคคลเลยแหละที่รู้สึกว่า อาจจะเป็นพ่อแม่ญาติ พี่สาวน้องชายใครก็ได้ที่เป็นเพื่อนสนิทหรืออะไรเงี้ย คนกลุ่มคนเหล่านั้นน่ะ ผิดหวัง ในความสัมพันธ์นี้ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกอยากพูดอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะเช่น พ่อกับแม่เขาคาดหวังให้คุณกับเขา แต่งงานกันภายในเดือนนี้อะไรเงี้ยแล้วมันยังไม่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยพ่อกับแม่เขาก็เลยค่อนข้างเซ็งแล้วก็ผิดหวังว่าทำไมล่ะทำไมถึงยังไม่พัฒนาความสัมพันธ์กันสักทีอะไรประมาณอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะคะ แล้วก็เขาอยากบอกอีกว่า อ๋อยกตัวอย่างอีกอย่างเช่นถ้าคุณสองคน รักกันดีมาตลอดแล้วก็ทะเลาะกันอะไรเงี้ยเพื่อนหรือว่าคนใกล้ชิดก็เลยรู้สึกว่าทำไมเธอสองคนไม่ทำดีต่อกันทำไมถึงทะเลาะกันอะไรประมาณเนี้ยก็ disappointed อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ตัวเขายังอยากบอกอีกว่า เราเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมเรามาจริงจังกันใหม่เรามาแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นเรามาแบบจับมือกันแล้วก็เดินไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้รักษาความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้ ไม่ได้อยากเลิกไม่ได้อยากหยุดคุยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ตัวเขาอะ วางแผนเรื่องอะไรบางอย่างเอาไว้เป็นการเซอร์ไพรส์เป็นการทำเรื่องที่ดีเป็นการง้อเป็นการขอคืนดีเป็นการทำอะไรที่มันควรจะทำและมันควรจะเป็นสิ่งที่ดีและเหมาะสมนะคะและตัวเขาก็อยากบอกว่า หลายๆครั้งที่เขา เลือกที่จะถอยห่างออกมาอยู่เงียบๆคนเดียวหรือว่า หายไปหรือขอพื้นที่ส่วนตัวอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาอะ อยากที่จะให้เวลากับตัวเอง อาจจะแบบมีความสุขกับตัวเองหรือได้คิดได้รักตัวเองได้ฮีลตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะเค้กก็ไม่ค่อยแน่ใจแต่ข้อความน่าจะประมาณนี้นะคะ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์สิงห์นะคะ สิงห์คนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างในวันนี้ตอนนี้นะคะ ตัวเขาอยากจะบอก อยากจะพูดกับคุณว่าเขาเป็นคนที่รักแรงหึงแรงเป็นคนขี้หวง มากๆขี้หึงมากๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะแสดงออกหรือจะไม่แสดงออกแต่คือนี่คือสิ่งที่เขารู้สึกในใจนะคะ แล้วก็ ตัวเขาอ่ะมีอะไรอีกหลายๆเรื่องที่แบบ ยังไม่ได้บอกแล้วก็ยังไม่ได้พูดกับคุณตรงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะปิดบังในเชิงที่มันเป็นเรื่องความลับที่ไม่ดีแต่มันเป็นเรื่องแบบ ยังไม่ถึงเวลาที่จะบอกให้คุณได้รู้ประมาณนี้แล้วเขาก็ยังอยากบอกอีกว่า สำหรับคุณน่ะ สำหรับคุณและสำหรับความสัมพันธ์เนี้ย เขาวางแผนวางภาพอนาคตไว้ดีมากๆแล้วก็อยากจะให้มันเป็นจริงแต่ว่า เขา ยังไม่ได้อยากที่จะ บอกให้คุณได้รู้ทั้งหมดตอนนี้บางเรื่องมันควรจะเป็นเซอร์ไพรส์บางเรื่องมันมีจังหวะเวลาของมันอะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็เขาอยากบอกอีกว่า เขาไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่มี passion หรือมันไม่มีความโรแมนติกหลงเหลือคือความหมายคือไม่ว่าเราจะคบเราจะอยู่ด้วยกันไปอีกนานแค่ไหนกี่วันกี่เดือนกี่สิบปีอะไรเงี้ยเขาอยากที่จะให้ passion หรือว่าความโรแมนติกหรือความแบบมีเคมีด้วยกันอะ มีเสน่ห์ต่อกันอะเขายังอยากให้สิ่งเนี้ยมันคงอยู่ต่อไปดังนั้นอะ เขาจะพยายามทำและคุณเองก็ต้องพยายามทำไม่ว่าจะเป็นการแบบ รักสวยรักงามทำให้หล่อให้สวยให้ดูดีอยู่ตลอดเพื่อให้เรามีความสนใจมีแรงดึงดูดต่อกันอะไรประมาณนี้เขาจะพยายามทำสิ่งเหล่านั้นเพื่อให้ความสัมพันธ์ไม่น่าเบื่อนะคะ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กันนะคะมาดูกันว่าคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างในวันนี้ตอนนี้นะคะ เขาอยากบอกว่า มันมีอีกคนหนึ่งจริงๆที่เขาอาจจะพูดคุยหรือว่า ให้ความสนใจอยู่ในตอนนี้ด้วยไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวอะไรเงี้ย แล้วก็ มันมีอีกหลายๆเรื่องที่เขาอยากจะเปิดใจอยากจะคุยอยากจะเล่าให้คุณฟังอยากจะบอกให้ฟังเพื่อที่เราจะได้เข้าใจกันมากขึ้นจะได้เห็นมุมมองของอีกฝ่ายหรือได้รู้จักนิสัยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยยังไม่ได้มีโอกาสได้พูดนะคะแล้วก็ เขาคิดถึงหรือว่านึกถึงความทรงจำดีๆระหว่างคุณกับเขาเสมอนะอะไรเงี้ยแล้วก็เขาอยากบอกอีกว่า เขากลับไปอ่านแชทเก่าๆระหว่างคุณกับเขาอะด้วย แล้วก็ เขาอยากบอกคุณอีกว่า บางทีอะสิ่งที่คุณกับเขารู้สึกอยู่ในตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ความรักที่แท้จริงมันอาจจะเป็นแค่ความหลงใหลมันอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกที่ว่า ก็ตอนนี้มันเข้ากันได้แบบนี้เช่นคุณกับเขาอาจจะเป็น FWB กันแล้วมันก็เข้ากันได้แบบนี้ ถ้าเปลี่ยนไปเป็นแฟนมันอาจจะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ตุลนะคะ สำหรับตุลนะคะคนในใจคุณมีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างในวันนี้ตอนนี้นะคะ ตุลเขาอยากบอกว่าขอเวลาเขาหน่อยให้เวลาเขานิดนึงมันเป็นแบบการขอเวลาไปทำอะไรสักอย่างนึงอะเป็นแบบขอเวลาหน่อยอย่าเพิ่งกดดันอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งเร่งอะไรตอนนี้แบบขอเวลานิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ เขาอยากบอกคุณอีกว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนที่คุณคิดหรือว่าวาดฝันไว้นะ เขาไม่ใช่คนแบบนั้นเขาจริงๆแล้วเขาเป็นคนอีกแบบนึงอะไรประมาณเนี้ยนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอก แล้วเขาก็อยากพูดอีกว่า เขารู้สึกว่าเขาไม่ดีพอสำหรับคุณ ไม่ดีพอในเรื่องของนิสัยแล้วก็ไม่ดีพอในเรื่องของความรับผิดชอบแล้วก็ไม่ดีพอในเรื่องของการเงินด้วย จาก energy ของไพ่นะคะแล้วเขาก็อยากบอกอีกว่า เรื่องระหว่างคุณกับเขามันยังไม่จบนะ ไม่ว่าตอนนี้สถานการณ์มันจะเป็นยังไงเขาจะกลับมาคุยกับคุณจะกลับมามีการแบบสานสัมพันธ์ติดต่อหรือว่าพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พิจิกนะคะพิจิกคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้าง วันนี้ตอนนี้นะคะเขาอยากบอกว่า เขายังไม่พร้อม อาจจะไม่พร้อมที่จะ commit ไม่พร้อมขอเป็นแฟนไม่พร้อมขอแต่งงานยังไม่พร้อมให้มาเจออะไรอย่างเงี้ย แต่เขาอะรู้นะว่าระหว่างคุณกับเขาอะเราเป็นเนื้อคู่กันเราเป็น soulmate กันเรามาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นเรื่องที่แบบ คนมันใช่มันก็ต้องเดินทางมาเจอกันอะประมาณนี้ แล้วเขาก็อยากบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเป็นคนที่นิสัยดีมีเสน่ห์แล้วก็ครบเครื่องแบบครบเลยอะครบในแบบที่คนคนนึงเราต้องการ ถ้าตัวเขาต้องการคุณสมบัติอะไรในตัวใครสักคนหนึ่งเพื่อมาเป็นแฟนเพื่อมาอยู่ด้วยอะ คุณมีครบเลยแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆแล้วเขาก็อยากบอกอีกว่าตัวเขาอะมีอีกหลายๆเรื่องที่เขาต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องแบบเพิ่มความมั่นใจแล้วก็ต้องเติบโตขึ้นอะไรเงี้ย และถ้าวันนั้นน่ะเขาสามารถเป็นคนที่ดีขึ้นกว่านี้ได้แล้วอ่ะโตขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ย เข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากกว่านี้อ่ะเขาก็ อาจจะเป็นคนที่เหมาะกับคุณ มากกว่าตอนนี้แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่า มันอาจจะยัง เหมือนเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่ประมาณนี้ค่ะ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ธนูนะคะ ธนูคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างในวันนี้ตอนนี้นะคะ เขาอยากบอกว่า ให้อภัยเขาด้วยนะให้อภัยเขาแล้วก็ให้โอกาสเขาได้ไหมให้อภัยแล้วก็ให้โอกาสเขาได้ไหมในการปรับในการแก้ตัว เขาอะรู้สึกว่า เขา เอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป แล้วเขาก็รักคุณมากเกินไปจนบางทีคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เขาอยากบอกว่า you are the love of my life คุณเป็นความรัก ที่เขาตามหามาตลอดชีวิตเลยเป็นคนรักเป็นความรักที่เขาอยากจะเก็บแล้วก็รักษาเอาไว้ตลอดชีวิตไม่อยากให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันพังลงอะไรเงี้ย เขามองคุณเป็นคู่ชีวิต แล้วก็ เขาอยากบอกอีกว่าเขาคิดถึงนึกถึง ช่วงเวลาดีๆที่คุณกับเขามีร่วมกันแล้วก็ คิดถึงช่วงเวลาที่มันเป็นช่วงเวลาโรแมนติกอะช่วงเวลาโรแมนติกระหว่างเราสองคนอะไรเงี้ยเขาคิดถึงเรื่องเหล่านั้นนะคะตอนนี้คุณอาจจะอยู่ไกลกันหรือมีเรื่องไม่เข้าใจกันอะไรบางอย่าง ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากที่กดเข้ามาฟังเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย